ภูริทตธมโมวาท มูลสังสารวัฏ คือฐิติภูตังซึ่งเป็นจิตดั้งเดิม อันประกอบด้วยอวิชชาและวิชชา ฐีติภูตัง ที่มีอวิชชาเป็นมูลการเวียนว่ายตายเกิด ฐีติภูตัง ที่มีวิชชาเป็นมูลการหยุดหมุน นั่นคือหมดการเวียนว่ายตายเกิด อธิบายเพิ่มเติม จิตสงบเพ่งเบาๆที่ฐานภายในกาย จุดเดียวเช่นที่ตรงหน้าผาก แล้วพิจารณา เมื่อพอเพียงก็เกิดเป็นปัญญา คือในทางโลกุตระ ปัญญาหยาบ มีในพระโสดาบัน พระสกิทาคามี ปัญญาอย่างกลาง มีในพระอนาคามี ปัญญาอย่างละเอียด มีในพระอรหันต์ เป็นสติวินัย ผู้ไม่กลัวตายมีคนเดียวคือพระอรหันต์ เพราะกิเลสหมด เชื้อเกิดจึงไม่มี เพราะวิมุตติอาศัยสมมุติอยู่ สมมุติไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดก็จึงมี เมื่อขันธ์ห้าแตกดับนั่นก็คือตาย เรียกอนุปาทิเสสนิพพาน การรับรู้อารมณ์ทั้งปวงดับสนิท จากนั้นบรมสุข ที่ปราศจากสมมุติ ใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นที่ไป จึงสิ้นเวรสิ้นกรรมอย่างสมบูรณ์ ส่วนปุถุชน พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามียังต้องเกิดอีก การเกิดเป็นทุกข์ล่ำไป เสียเวลา ตามความเป็นจริงผู้ที่มีกิเลสก็จึงกลัวตาย